สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่ทั้งสองด้วยค่ะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ คุณพี่
ที่วางครับ
คุณพี่ทิวานะคะ เจ้าของนาข้าวแปลงนี้นะคะ แล้วก็คุณพี่ค่ะ
ผมพัฒน์ชัยวงศ์ครับผมเป็นประธานแปลงใหญ่นะฮะ
เป็นประธานแปลงใหญ่เลยนะคะ วันนี้ค่ะเรานะคะได้รับเกียรตินะคะ ให้มาทำการทดลองนะคะ สารเพิ่มประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะ ซึ่งอยู่เป็นแปลงนาข้าวของคุณพี่ทิวานะคะ ซึ่งเขาจะทำการบินโดรนให้เราในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จนถึงการเก็บเกี่ยว เรามาดูค่ะว่าก่อนหน้านี้คุณพี่เขาได้กี่เกวียน แล้วก็หลังจากที่ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพไปแล้ว เขาได้เพิ่มมาก มากกว่าครั้งที่แล้วนะคะ เท่าไหร่นะคะ ยังไงเราจะกลับมาติดตามเป็นระยะระยะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่ทั้งสองด้วยค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่นาข้าวของพี่ทิวานะคะ ที่หางดงค่ะ ค่ะ พี่ทิวานะคะ ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานะคะ ดูนะคะว่า เขาเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็กอค่ะ กอข้าวคือใหญ่มากๆค่ะลำต้นสมบูรณ์แบบ นะคะ ผลจากการใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กับพี่ทิวานะคะ เจ้าของนาข้าวนะคะ เห็นไหมคะว่านาข้าวนี้คือสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็แปลงข้าวนี้ค่ะ ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกของเรานะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามาทำการฉีดพ่นสารเพิ่มประสิทธิภาพซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะเป็นครั้งสุดท้าย
จับ ให้ให้บาฝาเลย มันได้ละ
นะคะ ดูที่รวงข้าวนะคะ รวงข้าวคือ รวงใหญ่มากๆนะคะ
เม็ดเต็ม
มีแต่รวงนะคะ แทบจะมองไม่เห็นลำต้นเลย เราจะไปสอบถามความรู้สึกของเจ้าของ นาผืนนี้กันค่ะ พี่ทิวามีความคิดเห็นยังไงคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับ
รู้สึก
ผลผลิตที่ได้
พึงพอใจครับ
พึงพอใจมากๆนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ครับผม
ลดต้นทุนให้กับพี่เยอะไหม
เยอะครับ เยอะกว่าใช้ปุ๋ย
เยอะกว่าใช้ปุ๋ย เห็นไหมคะว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพซูเปอร์ไมโครมิกของเราค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวผมถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ อันนี้ไม่ทราบว่าพื้นที่กี่ไร่ครับผม
ห้าไร่ประมาณห้าไร่ครึ่งครับ
ห้าไร่ครึ่งนะฮะ อ่า พี่พอใจมากใช่ไหมครับ
พอใจครับ
Hello everyone. Use our product Super Micromix. You will save. Get a lot of productivity, cost reduction, safe for people and plants. Our product no chemical. Try it by yourself. Bye.